เก็บบักทั่วจ้าพี่น้อง ทั่วหุ่นนี่ออกแล้ว เก็บได้มือที่สี่แล้วนี่ ได้มือละ2 โล 200 หลุม แตงกวาก็บ่ค่อยนั่นปานใดดอกอากาศเย็น ออกมาเบิ่งแปลงหน้าเฮา หน้าปัง ว่านได้มือที่ 5นี่แหละจ้ะ กำลังเริ่มงอกมาแล้ว ข้าวเบากข61 5 ไร่ ก็ปลูกใส่กระปลูกอยู่6 ถุง ตกประมาณ12 กิโลต่อไร่ การหว่าน หว่านแล้วเขากระโดดน้ำออกให้แปลงหน้าเขาแห้งๆ รอยเพิ่นงอก เอามือที่15เขาจังค่อยสาดปุ๋ย